AI Marketing จะมาช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างไร มาทำความรู้จักกับ AI Marketing กันค่ะ ปัจจุบัน เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้คนมากยิ่งขึ้นค่ะ และ AI Marketing ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจไม่น้อย ในการช่วยวิเคราะห์การตลาดในกลุ่มธุรกิจค่ะ AI Marketing คือการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อตัดสินใจ โดยอิงจากฐานข้อมูล การวิเคราะห์ Data ร่วมกับการสังเกตเทรนด์การตลาด โดย เอ ไอ จะทำหน้าที่ช่วยเหลือ เรียนรู้ รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และแสดงผลค่ะ ช่วยในการตัดสินใจทำให้นักการตลาดสามารถวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งช่วยสร้างประสบการณ์การทำงานและความสัมพันธ์อันดีกับผู้บริโภคค่ะ AI Marketing มีข้อดีอย่างไรสำหรับเจ้าของธุรกิจกันล่ะ มาดูกันค่ะ ช่วยคาดเดาพฤติกรรมการซื้อของลูกค้า ในยุคที่มีสินค้าและบริการที่หลากหลายทำให้ความต้องการของผู้บริโภคคาดเดายากค่ะ เอ ไอ จึงมีส่วนสำคัญในการคาดเดาพฤติกรรมการซื้อของลูกค้า โดยวิเคราะห์จากความสนใจและความต้องการของลูกค้าค่ะ ช่วยวิเคราะห์การมีส่วนร่วมของลูกค้า เอ ไอ จะเข้าไปวิเคราะห์ติดตามผลแคมเปญต่างๆ ทำให้นักการตลาดสามารถเอาข้อมูลที่ได้มาออกแบบสินค้าและบริการให้ตรงใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยให้ยิงโฆษณาแม่นยำมากยิ่งขึ้น AI Marketing จึงมีส่วนช่วยในการเข้าถึงผู้บริโภคจากความชอบความสนใจ และคาดเดาว่าผู้ซื้อมีความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการนั้นหรือไม่ จึงทำให้ธุรกิจสามารถยิงโฆษณาได้แม่นยำและตรงใจผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยสร้างประสบการณ์ใช้งานที่ดีขึ้น เอ ไอ เข้าถึงความต้องการและพฤติกรรมของลูกค้า สามารถทำงานแทนแอดมินได้ เช่น ตอบคำถามพื้นฐานง่ายๆ เกี่ยวกับธุรกิจให้แก่ผู้สนใจ ทำให้มีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆ ช่วยสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นต่อธุรกิจของคุณ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เอ ไอ ช่วยให้คุณรู้ข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์ว่าลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์หรือส่วนร่วมแบบไหนผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งยังช่วยจับตาดูข้อมูลลูกค้าว่าคนไหนจะกลายมาเป็นลูกค้าประจำได้ ได้ทำความรู้จักกับ AI Marketing กันไปบ้างแล้ว และการใช้งาน AI Marketing ในการช่วยเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณมีอะไรบ้าง การใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ความสนใจและความต้องการของลูกค้าแต่ละคนทำให้การนำเสนอสินค้า บริการ และโปรโมชั่นต่างๆ ที่วิเคราะห์มาแล้วว่าลูกค้าจะต้องชอบอย่างแน่นอน การใช้ เอ ไอ ในการช่วยตอบคำถาม หรือใช้แชทบอทในการช่วยเหลือลูกค้าในการตอบคำถาม และยังมีการส่งข้อความเพื่อนำเสนอสินค้าที่น่าสนใจเพิ่มเติม ในส่วนนี้จะช่วยลดภาระงานของพนักงาน และสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว การใช้ เอ ไอ ในการทำ mail marketing หรือการส่งเมล แนะนำสินค้าหรือบริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า การส่งเมลที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าแบบนี้จะช่วยเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น เพิ่มการสื่อสารกับลูกค้ามากขึ้น โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ และเพิ่มผลกำไรมากขึ้นแน่นอน การใช้ เอ ไอ ช่วยคิดแผนการตลาด เอ ไอ ในปัจจุบันมีความสามารถในการช่วยออกไอเดีย คิดแคมเปญและวางแผนการตลาดให้กับธุรกิจได้ง่าย ๆ ว่าลูกค้าเคยซื้ออะไรมาบ้าง แล้วจะกลับมาซื้อซ้ำหรือบอกต่อหรือไม่ แล้วนำผลวิเคราะห์เหล่านี้ไปคิดแคมเปญที่ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ การใช้ เอ ไอ ในการสร้างประสบการณ์การซื้อที่ดีให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้า คิดราคา และจ่ายเงินได้ด้วยตนเอง ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนในการที่ต้องจ้างพนักงาน หรือจัดสรรพนักงานไปทำงานในส่วนอื่นที่เหมาะสม ชอบไหมคะเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ชอบกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ